ก่อนที่ชายหนุ่มจะเข้านอน เขามีน้ำหนัก สองร้อย กิโลกรัม แต่ทันทีที่เขาล้มตัวลงนอน ไขมันทั้งหมดในร่างกายกลายเป็นเหงื่อ และไหลลงสู่ใต้เตียงอย่างต่อเนื่อง เมื่อเขาตื่นขึ้น เขาพบว่าน้ำหนักลดลงไปกว่า หนึ่งร้อยสิบ กิโลกรัม ใบหน้าของเขาก็หล่อเหลาขึ้นมาก สิ่งที่แปลกกว่านั้นคือ เขามีสายตาที่ยอดเยี่ยมเกินคนทั่วไป เขามองเห็นยุงกระพือปีกได้อย่างชัดเจน และจับพวกมันได้อย่างรวดเร็ว เขายังสามารถมองเห็นการปล้นในระยะ หนึ่ง กิโลเมตรได้อย่างชัดเจนอีกด้วย เมื่อโจรคนหนึ่งกำลังปล้นธนาคาร และจับตัวตำรวจหญิงเป็นตัวประกัน ตำรวจหญิงคนนั้นถูกเทปพันรอบคอ และกำลังจะขาดอากาศหายใจ รายละเอียดเหล่านี้ที่แม้แต่กล้องถ่ายวิดีโอก็อาจมองไม่เห็นได้อย่างชัดเจน ถูกอธิบายโดยชายหนุ่มทำให้นักข่าวที่อยู่ใกล้ๆ รู้สึกตกใจอย่างมาก เพื่อช่วยตำรวจหญิงคนนั้น ชายหนุ่มหยิบไม้ไผ่ข้างถนนขึ้นมา จากนั้นขว้างมันไปที่โจรอย่างแรง ไม้ไผ่พุ่งเร็วกว่ากระสุน โจรไม่ทันได้ตอบสนองก็ถูกไม้ไผ่ปักเข้าอย่างจัง ด้วยเหตุนี้ชายหนุ่มจึงเปลี่ยนจากคนธรรมดาที่ไม่มีใครสังเกตเห็น ไปเป็นพลเมืองผู้กล้าหาญที่ต่อสู้เพื่อความยุติธรรม เดิมทีชายหนุ่มทำงานที่ต่ำต้อยที่สุดในคณะละครสัตว์ โดยอาศัยการเล่นเป็นตัวตลกเพื่อสร้างความบันเทิงให้กับผู้ชม ทุกคนในคณะรังแกเขา หัวหน้าคณะบังคับให้ชายหนุ่มเป็นเป้าหมายสำหรับการแสดงปามีดของเขาตลอดการแสดง ชายหนุ่มต้องเดิมพันชีวิตในทุกวินาที ท่ามกลางคมมีดที่เฉียดผ่านร่าง แต่หัวหน้าคณะกลับเมินเฉยไม่ใยดี เขาต้องการกอบโกยรายได้จากการแสดงให้มากขึ้นเท่านั้น แต่เขาไม่ได้คาดคิดว่าความโหดร้ายของหัวหน้าคณะที่มีต่อชายหนุ่ม จะทำให้เขาได้รับพลังพิเศษโดยบังเอิญ คืนนั้นหัวหน้าคณะให้คนจับตัวชายหนุ่ม บังคับให้เขาเข้าไปในถ้ำที่อันตราย นี่คือหลุมหลบภัยทางอากาศในยุคสงครามโลกครั้งที่สอง กองทัพญี่ปุ่นได้ซ่อนทองคำแท่งไว้มากมายที่นี่ แต่มีข่าวลือว่ามีบางสิ่งที่น่ากลัวอยู่ข้างในด้วย จึงไม่มีใครกล้าเข้าไป ดังนั้นหัวหน้าคณะจึงให้ชายหนุ่มเดินนำหน้า เพื่อช่วยสำรวจอันตรายที่ไม่รู้จัก หลังจากการค้นหา พวกเขาพบกองกล่องไม้ที่วางเรียงกันอย่างเป็นระเบียบในถ้ำ ภายในกล่องไม้มีภาชนะเหล็กปิดผนึกสีดำ หัวหน้าคณะหยิบออกมาหนึ่งชิ้น และให้ชายหนุ่มช่วยเปิดมัน แม้ว่าเขากลัวว่าอาจจะมีกับดักบางอย่างซ่อนอยู่ข้างใน แต่ภายใต้การข่มขู่ เขาไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องทำตาม โดยไม่คาดคิดเมื่อเปิดภาชนะเหล็ก สิ่งที่ปรากฏต่อหน้าพวกเขาคือทองคำแท่งที่ส่องประกาย ดังนั้นชายหนุ่มจึงหมดประโยชน์แล้ว หัวหน้าคณะให้ชายหนุ่มและลูกน้องคนหนึ่งไปเฝ้าดูที่ทางเข้าถ้ำแต่จริงๆ แล้ว หัวหน้าคณะวางแผนกำจัดเขาอย่างไร้ร่องรอย หัวหน้าคณะและคนอื่นๆ อยู่ข้างในเพื่อเปิดภาชนะเหล็กอื่นๆ แต่คราวนี้ภายในภาชนะเหล็กไม่ได้เป็นทองคำแท่ง หากเป็นแก๊สพิษร้าย ซึ่งเป็นอาวุธชีวภาพที่กองทัพญี่ปุ่นพัฒนาขึ้น ไม่นานแก๊สพิษก็แพร่กระจายไปทั่วทั้งถ้ำทุกคนติดเชื้อ พวกเขาจะกลายพันธุ์เป็นสัตว์ประหลาดที่น่าสะพรึงกลัว